การเล่นแมงมุม วิธีการเล่น ผู้เล่นนั่งล้อมเป็นวงกลม ให้คนหนึ่งวางคว่ำมือข้างหนึ่งบนพื้น อีกข้างหนึ่งใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือ หยิบหลังมือข้างที่วางบนพื้น ส่วนผู้เล่นคนอื่นให้ทำเช่นกัน และซ้อนต่อกันให้สูงจนครบจำนวนผู้เล่น เริ่มเล่นให้ร้องเพลงประกอบ และทำมือโหย่งขึ้นโหย่งลงตามทำนองเพลง เมื่อเพลงจบให้ผู้เล่นวางมือซ้อนกันอย่างรวดเร็ว ประโยชน์ทำให้ปอดของผู้เล่นขยาย เกิดความสนุกสนาน และมีความรักสามัคคีในหมู่คณะ หมายเหตุ ในระหว่างการเล่นจะมีบทร้องดังนี้ แมงมุมเอ่ย ขยุ่มหลังคา แมวกินปลา หมากัดกระโพ้งก้น แมงมุมเอ่ย ขยุ่มหลังคา ลูกเจ็บหนักหนา วางลูกเสียเถิด